ค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของอาจารย์ไม่ออกนามปล่อยในคลิปเดียวกันทั้งรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแล้วก็เลขลาววันที่ 27 สิงหาคม 2568 ม้วนเดียวจบนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
อาจารย์มื้อนี้โทรมาสองสายมีแนวทางบ่ค่ะ
มีอยู่แต่ว่าสิเอาลาวก่อนหรือว่าสิเอาไทยก่อนเนาะเพราะว่ามันสิปล่อยทั้งทีเดียวไปเลยนะ
เอาเล่าก่อนค่ะเราก็จะเป็นไพ่ในคลิปเดียวกัน
โอเค
ไพ่
ลาวประจำวันที่
นี่เป็น ไพ่นี่เป็นโค้งสุดท้ายบ่ค่ะอาจารย์
แม่นครับแม่นไทยโค้งสุดท้ายที่จบไปเลยเพราะว่า
อ่า
มันจะมีเลข ที่มื้อนี้สิให้รัฐบาลไทยทั้งล่างทั้งบนไปที่จุดเดียวกันเลยเด้อ
ค่ะได้ค่ะ ตำ
เริ่มเล่าก่อนเนาะ27 สิงหามื้ออื่น
ลาวลาวที่27 ค่ะ
วันพุธเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเลขมันมาเบิ่นเนาะโอ้ตาย เอา รัฐบาลลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันพรุ่งนี้วันพุธที่27สิงหาคม2568ให้อาจารย์ให้ไปที่2กับ0
วิ่ง2กับ0
กัน6โมเมนกัน9แม่บ่ผิดกัน9กัน9
กัน9
ครับ
วิ่ง2กับ0กัน9จับคู่
20
20
21
21
23
23
24
24
กันเลขเบิ้ล22กับ99
99กับ22
อันนี้คือการเบิ้ลเด้ออันนี้จับ3ตัว 3ตัวนี้920
920
921
921
923 924
923 924
922
922
3ตัวมีอยู่ จะทำให้อีกเลขเพราะว่ามันหลักร้อยมันตัวเดียวกัน6กับ9มันตัวเดียวกันก็จะมี620 621
620
621
621
623 624
623 624
โอเคเอาแค่นี้ไปมี3ตัว ที่ตัวเอาน้ำอยู่เป็นบ่
4ตัว
ครับสี่ตัวให้2ชุดเนาะ สี่ตัวนี้เอาไปเป็นที่9024
9024
9023แค่นั้นแหละ
9023
โอเค <coughs> ทวนเลขเล่าทวน
อาจารย์เน้นตัวใดคะเลข2ตัว20 21 23 24กัน22กับ99
เน้น23กับ24
เน้น23กับ24
20กับ21นี่เป็นตัวกันครับ
เลข3ตัว920 921 923 924 922แล้วก็620 621 623 624เน้นชุดใดเลข3ตัว
เน้น923กับ924 624
923 924แล้วก็62 623เลข4ตัว924 923เน้นชุดใด
เน้น924 9 0924
90 9024
9024
สรุปว่า แนวทางของอาจารย์ไม่ออกนามเลขตำลาวงวดวันที่27สิงหาคม2568วิ่ง2กับ0กัน9จับคู่เลข2ตัว สามารถซื้อได้บนล่างมี20 21 23 24กัน22กับ99กันเลขเบิ้ลเน้นที่23กับ24เลข3ตัว920 921 923 924 922 620 621 623 624เน้นที่623แล้วก็924 923เลข4ตัว9024 9023เน้นที่9024เลข4ตัวตรงกันปะคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ต่อไปเป็นรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายงวดวันที่1 กันยายน
ถูกต้อง 1 กันยา2568เนาะ
อาจารย์ไม่ออกนาม ไม่ นาม1กันยา
รัฐบาลไทย 1 กันยายน 2568สลากสัญจร FC ก็จะหนักหลายเด้อเพราะว่างวดนี้สลากสัญจรอาจารย์ก็บ่ค่อยมั่นใจเพราะว่า มั่นใจอยู่ดอกกับหลักที่คำนวณแต่ว่าอย่างเพิ่นรู้สึกว่าเลขมันไปได้ทั่วทีปเนาะแต่ว่าก็ค่อยๆเบิ่งพิจารณาเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง
โค้งสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายเลขไทยงวดวันที่1กันยายน2568นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ต่อมาวิ่งไปที่ งวดติดต่องวดนี่ผมให้940กับ941 640กับ641เนาะ ยังเน้นตัวเก่าอยู่นะ ตอนนี้ที่ต้องวงกลมให้ก็คือ 64 94อันนี้คือเลขสองตัว ต่อไอ้94กับ64คือเลขสองตัว สามตัวนี่ก็
64
กับ 94
64 94
ครับ
วิ่งตัวใดยังบ่ทันได้ยินเลย
วิ่ง วิ่งเก้า วิ่งเก้ากับหก
64กับ94
ครับ
64 94มีเลขสามตัวบ่อาจารย์
สามตัวนี้ สามตัวนี้ ให้เพิ่มไปอีกสองชุดได้ปะเพราะว่าหลักร้อยมันผมยันมันมีหลักไอ้ดึงหลักร้อยเข้ามาอีกตัวหนึ่งได้ปะได้อยู่เนาะ
สามตัว สองตัว 64 94
หลักร้อยครับ อีกสามตัวตัวหนึ่งนี่จะให้เป็น140กับ146 149
140 146
149
149
141แค่นี้ล่ะ สามตัวให้สี่ชุดสังเกตสามตัว
141
เนี่ย เน้นนักนักเน้นนักนักอีหลีหรอก็คือ6 6 4นะ4กับ9 4 04 40นี่คือว่าเป็นตัวกันซื้อดอกตัว4114เลยเป็นตัวกัน
เลขสองตัวนี่มี4004มี4114พร้อมบ่อาจารย์
แม่นแม่นครับแม่นแม่น เพราะว่าเลข401 4004นี่ผมจับไปต่องวดเด้มันมี940กับ640กับ941 641เนี่ย
เลขสามตัวเน้นชุดใดคะอาจารย์
เช่น14 149กับ146
แนวทางรัฐบาลไทยมีส่ำนี้แม่นบ่
ต่อไปเอาล่างทางหักผมแยกล่างทางหัก
อ๋อมีล่างอีกบ่คะอาจารย์
ล่างโดยตรง แม่นแม่นเพราะว่ามันจะมีล่างโดยตรง ล่างโดยตรงเลยแล้วแต่เพิ่นที่ขึ้นบนไปแล้วแต่ FC เพิ่น อันนี้คือล่างโดยตรงคืองวดที่ผ่าน
ล่าง
ล่าง ล่างวิ่งเก้า
ล่างวิ่งเก้า
เก้าตัวเดียวเท่านั้นล่าง
จับคู่
จับคู่ก็จะมี96
96
96แล้วก็16
16
26
26
สามคู่ผมให้3 คู่ 96 69กลับไปพร้อม เป็นแค่สามคู่เลยล่างเพราะว่ารู้สึกว่าให้ล่างมันได้มาซ้ำนี้ คือหมวดของทางนี้ละ
96 69 16 26อาจารย์เน้นชุดใดคะเลขข้างล่าง
เล่น96กับ16
สรุปแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์ไม่ออกนามรัฐบาลไทยงวดวันที่1กันยายน2568เป็นโค้งสุดท้ายวิ่งข้างบนวิ่ง9กับ6จับคู่ให้64 94 40 41เน้นที่64 94เลข3ตัวบนมี140 146 149 141เน้นที่146 149ข้างล่างวิ่ง9จับคู่ให้96 69 16 26เน้นที่96กับ19ตรงกันว่าค่ะอาจารย์
16ครับ16
16 1 16 กับ96วิ่งเลข9ตัวเน้นคือ96กับ16ตัวรองลงมาก็จะมี26กับ69
96กับ 16ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ต้อง
FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีทุกท่านนะครับเป็นที่ครับครับ
ค่ะพอมันเป็นน้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนไม่ออกนามนะคะสรุปว่าแนวทางของเพิ่นก็แยกบนแยกล่างนะคะ ให้ทั้งรัฐบาลไทยให้ทั้งลาวนะคะ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเป็นแบบนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะแล้วก็เลขลาวนะคะตำลาววันที่27นะคะ วันที่27เลขลาวนะคะเพิ่นก็ให้ นะคะทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวทั้ง4ตัวนะคะ เป็นแนวทางตำลาวนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์ไม่ออกนามนะคะอยู่ในคลิปเดียวกันทั้งไทยทั้งลาว จบม้วนเดียวนะคะ